สวัสดีครับ พวกเราวง Sweetmullet ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับ
Boom Boom Cash นะคะ
แคสด้วยครับครับผมวันนี้เราอ่ามาโปรโมทครับ พูดกันตรงๆเลย สิบสองธันวาครับ สิบสองธันวา Sweetmullet Big Concert ครับ
แย่
ครั้งที่สองครับ
ถูกต้อง
ที่ไหนนะฮะ ที่ไหนนะฮะคอส
เอาพี่
Cosmic
เหรออ่า
Cosmic Cafe
คอสมิกครับ
Cosmic นะคะ
ครับ
ครับผมวันที่ สิบสอง นะครับ แล้ววันนั้นเนี่ยเราจะได้นอกจาก Sweetmullet แล้วก็ ก็จะได้เจอกับ Boom Boom Cash ครับ เจอกับ
Boom Boom Cash สามเซเลนเซอร์
สามเสนเลเซอร์ครับ แล้ววันนั้นนี่ก็น่าจะเป็นวันรวมตัวรวมญาติกันอีกวันหนึ่งครับ ผมก็อยากให้มากันเยอะๆครับ
พี่ครับมีคนอยากคุยกับพี่ครับ
ทำไมฮะ
คนนี้เขาน้องน้องคนนี้ก็เป็นแฟนคลับพี่ครับ
อ๋อจริงฮะ น้องชื่ออะไรครับเนี่ย น้องชื่ออะไรครับ เอาเล่ครับ น้องติดตาม Sweet Mullet นานยังครับ
ไอ้กล้องไอ้กล้อง
ไม่
ไอ้กล้อง
ไง เขินนักจับ ยังไง สิบสองธันวาครับ อีกไม่กี่วันแล้ว เจอกันครับ
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้าง Boom Boom Cash ที่ได้เล่นงาน
ดีใจมากค่ะที่จะเล่นร่วมเวทีด้วยกันสักทีนะคะ
ถ้าเฉยๆนี่ก็
ก็ ก็งานนี้ต้องขอ
ก็ไม่ต้องเล่นแม่งยกเลิก
ต้อง
เกมตัน
งานนี้ต้องขอก่อนว่าอายุ ยี่สิบ บวกละกัน เพราะว่ามันเป็นงานมึนเมาและมีอบายมุขทั้งนั้น
โอ้โห
มีโคโยตี้ มีโคโยตี้ไม่แน่
มีโคโยตี้มีอะไรครบทุกอย่างฮะ
ใช่ครับ
ราคาบัตรเท่าไหร่นะฮะ
แบบสองร้อยครับเราให้อีกหนึ่งเบียร์สิงห์หนึ่งขวด
แพงไปเปล่า ใครบอกแพงเลย
ถูกไหม สองร้อยให้เบียร์สิงห์หนึ่งขวดใช่
ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันวันนั้นครับ
น้องคนนี้เขายังไม่ไปเลยครับ
สิบสองธันวาครับ Sweetmullet Big Concert ครับผม
เจอกันค่ะ บาย
ทำอะไรกันอ่ะ โอ้โห ทำอะไรกันอ่ะ
ที่มีแต่ความทุกข์ใจ คว้างทิ้งไปหากใจเหนื่อยล้ามามาเข้ามา เรามาร้องกันอีกครั้งตะโกนกันดังและร้องเพลงจน